สวัสดีครับท็อปธนาชัยครับผม
ค่ะวันนี้จะมาถามพี่ท็อปนะคะว่าหมอลำผู้ชายคนไหนที่มักที่สุดนะคะ คนแรกพี่แมนจักรพันธ์กับพี่นกพงศกร
พี่นกพงศกร
พี่นกพงศกรกับพี่ตั้มต้องรักค่ะ
พี่นกพงศกร
พี่นกพงศกรกับพี่บอยสิริชัยค่ะ
พี่บอยสิริชัย
พี่บอยสิริชัยกับพี่ท็อปนรากรค่ะ
พี่บอยสิริชัยครับ
พี่บอยสิริชัยกับพ่อทินกรพรอินค่ะ
พ่อธินกรพรอินครับ
พ่อธินกรพรอินกับพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรค่ะ
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรครับ
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรกับพ่อเอ๊ะภักดีค่ะ
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรครับ
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรกับ พี่ขวัญชัยมาแสน
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรครับ
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรกับ พี่ลูกแพรอุไรพรค่ะ
พี่ลูกแพรอุไรพรสิครับ
พี่ลูกแพรอุไรพรกับพี่ไหมไทยค่ะ
พี่ลูกแพรอุไรพรครับ
พี่ลูกแพรอุไรพรกับคุณพ่อเฉลิมพลมาลาคำค่ะ
พี่ลูกแพรอุไรพรครับ
พี่ลูกแพรอุไรพรกับพี่เบียร์พร้อมพงษ์ค่ะ
พี่ลูกแพรอุไรพรครับ
และพี่ลูกแพรอุไรพรคือหนึ่งในหัวใจของพี่ท็อปธนาชัยค่ะ